พี่พี่ชอบเด็กหรือเปล่า
แล้วถ้าเกิดสมมติว่าพี่บอกว่าพี่ไม่ชอบเด็กล่ะครับ
ถ้าพี่ไม่ชอบเด็กอะ หนูโตขึ้นให้ก็ได้นะคะ
เรื่องหนึ่งก็เป็นสาวน้อยที่ตกหลุมรักเพื่อนของพี่ชาย ส่วนอีกหนึ่งเรื่องก็เป็นเรื่องราวของพี่ชายผู้ตกหลุมรักเพื่อนของตัวเอง ซึ่งสองเรื่องนี้อยู่ในจักรวาลเดียวกันซะด้วย เนื้อเรื่องจะเป็นยังไงลองติดตามกันดูเลยครับผม สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาว ohmhayo นะครับอยู่กับผมโอมเช่นเคยนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆนะฮะอยู่ในรายการรีวิวหนังสือนะครับผมโอเคก็ผมไม่รู้ว่าจะเรียกว่ามังงะได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าตรงนี้มันจะออกเป็นแนวมังฮวามากกว่าแต่ว่าจะเป็นของจีนนะครับผม เรื่องนี้เป็นภาพของจีนนะครับแต่ว่าลายเส้นเนี่ยบอกเลยว่าไม่แพ้เกาหลีมังฮวาเลยนะครับสวยมากโอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะฮะมารีวิวหนังสือการ์ตูนนะครับผมที่มันในรูปแบบของอีบุ๊กนะครับแล้วก็2เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมติดมากๆแบบติดโคตรๆในช่วงนี้เลยก็ว่าได้นะครับไม่มีเรื่องไหนมาทำให้ผมติดได้มากกว่านี้แล้วนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็คือนี่แหละนะครับวนเวียนอยู่กับ2เรื่องนี้นะครับภายใน2วันเนี่ยผมอ่านจบ2เรื่องเลย
แล้วก็ทั้งสองเรื่องนี้นะครับสามารถหาดูได้ในแอปพลิเคชัน
WeComics นะครับแอปพลิเคชันนี้นะครับผมจะมีหนังสือการ์ตูนโคตรเยอะนะครับผมบอกเลยนะครับผมว่าเยอะมากนะฮะนี่ผมจะเลือกให้ดูนะครับมีแบ่งเป็นหมวดหมู่มีการ์ตูนไทยมีการ์ตูนใหม่มีอะไรแบบนี้นะครับเต็มไปหมดเลยเนาะเรื่องที่ผมจะมารีวิวให้เพื่อนๆรับชมกันเนี่ยก็จะคือตามหน้าปกคลิปแล้วก็ตามต้นคลิปเลยนะครับผมก็คือจะเป็นการ์ตูนแนวรักนะครับผมแล้วก็มีดราม่าผสมด้วยซึ่งทั้งสองเรื่องนี้นะครับผมอยู่ในจักรวาลเดียวกันด้วยนะก็คือเท่าที่พูดมาในต้นคลิปเลยนะครับ เรามาเข้าเรื่องรีวิวกันเลยดีกว่านะครับเรื่องที่ผมจะมารีวิวในวันนี้เรื่องแรกเลยนะครับผมก็คือเรื่องแอบรักให้เธอรู้นะครับ ดูค้างไว้เลยนะครับเรื่องนี้ผมบอกเลยนะฮะผมดูจบครบทุกตอนแล้วนะครับจนถึงตอนล่าสุดเลยนะฮะเป็นซีซั่น2แล้วนะครับก็คือใครที่อยากหาการ์ตูนซีซั่น1ตอนน้อยๆนะครับแนะนำเรื่องนี้เลยนะครับซีซั่น1มีเพียงแค่46ตอนเท่านั้นนะครับผมซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะไม่เยอะนะครับผมอ่านแป๊บเดียวจบนะครับซึ่ง1ตอนเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะไม่เร็วไม่ช้ามากนะครับผมอาจจะสัก3นาทีจบตอนนึงอะไรแบบนี้นะครับผมก็แล้วแต่คนอ่านเนาะซึ่งเรื่องแรกนะครับผมก็คือเรื่องแอบรักให้เธอรู้ใช่ไหมเรื่องนี้นะครับตอนแรกนะครับผมเรื่องนี้ผมนึกว่ามันจะเป็นการ์ตูนแนวแบบโชโจจ๋าๆนะครับผมแบบหวานเจี๊ยบแล้วก็ <laughs> อะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าดูจากลายเส้นจากทางหน้าปกนะครับผมเนี่ยเห็นปะตอนแรกผมเลยคิดว่ามันจะแบบหวานๆเลยแต่ว่าพอลองเข้าไปอ่านดูนะครับในเรื่องนี้นะมันจะมีความที่ว่ากวนขายหล่อขายสวยขายความน่ารักนะครับผมแล้วก็มีความเพลินอบอุ่นหัวใจมากๆนะครับผมสำหรับเรื่องนี้เนาะแล้วก็ยิ่งหลังๆเนี่ยก็คือมีดราม่าด้วยนั่นเองนะครับตามปกคลิปเลยนะฮะโอเคซึ่งเรื่องนี้นะครับผมมันจะเป็นเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับการแอบรักของสาวน้อยนะครับผมคนหนึ่งซึ่งก็คือนางเอกของเรานะครับมีชื่อว่าซางจือนะครับผมอ่านชื่อผิดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นแบบมังงะจีนเนาะแล้วคือเวลาแปลออกมาเป็นไทยนะครับผมมันก็อาจจะมีออกเสียงผิดอะไรอย่างนี้บ้างนะครับสำหรับผมนะ <laughs> โอเคก็นางเอกของเราเนี่ยครับผมชื่อว่าซางจือนะครับส่วนพระเอกของเรามีชื่อว่าต้วนเจียเสวยนั่นเองนะครับผมสองคนนี้นะครับผมบอกเลยว่าตอนแรกผมจำชื่อไม่ได้ <laughs> แต่ว่าพออ่านไปเลยเนี่ยโอเคจำได้แล้วนะครับโอเคเราจะมาเริ่มดูกันที่ลายเส้นกันแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับในต้นคลิปเนี่ยก็คือเห็นแล้วใช่ไหมครับอันนั้นคือลายเส้นของนางเอกนะครับโอ้โหสวยมากนะฮะก็คือเรื่องราวเนี่ยนะครับมันจะเป็นเรื่องราวของเด็กน้อยคนหนึ่งนะครับผมก็คือคนนี้นะเป็นเด็กที่อยู่ประมาณม.2 นะครับอายุ13ขวบนี่แหละนะฮะซึ่งซางจื้อเนี่ยนะครับผมเป็นคนที่เรียนเก่งมากๆนะครับผมใช้คำว่าเรียนเก่งมากๆเลยนะครับก็คือเนี่ยครูถามก็คือตอบถูกหมดเลยนะครับผมแต่ว่าก็ด้วยความที่ว่ากวนนะครับผมเป็นคนกวนๆนะครับเป็นคนแบบคิดอะไรก็พูดแบบนั้นนะครับผมเลยทำให้คุณครูเนี่ยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับถึงแม้จะเรียนเก่งก็เถอะถ้าให้หนูสอนแล้วจะมีครูไปทำไมล่ะคะเรียบร้อยครับโดน <laughs> ซึ่งเนื้อเรื่องนะครับผมมันก็จะเริ่มขึ้นตรงนี้แหละนะครับก็คือการที่โดนเชิญผู้ปกครองมานะครับผมเพราะว่าด้วยความที่ว่าไปกวนตีนครูนี่แหละนะฮะและนี่ก็จะเป็นลายเส้นของนางเอกเรานะครับในตอนเด็กนะ <laughs> วงเล็บในตอนเด็กนะครับ เรื่องนี้นะครับผมนางเอกโตขึ้นเรื่อยๆด้วยนะผมอยากจะบอกเลยว่านางเอกตอนโตโคตรสวยนะครับผมใช้คำว่าโคตรสวยนะครับเหมือนแบบพวกสไตล์คุณมารินชื่อมารินปะใน <laughs> เรื่องเย็บผ้าเลยนะครับผมของทางญี่ปุ่นเรานะครับ ซึ่งการถูกเชิญผู้ปกครองเนี่ย <laughs> ใครที่ยังเป็นมัธยมอยู่หรือว่าผ่านมัธยมมาแล้วเนี่ยน่าจะรู้ดีนะครับผมว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างหนักการที่เราต้องแบบเนี่ยทำอะไรผิดแล้วก็เชิญผู้ปกครองมาพบเนี่ยก็คืออายนี่แหละเอาง่ายๆเลย <laughs> ซึ่งนางเอกของเราเนี่ยก็คือคิดเหมือนพวกเรานี่แหละก็คือไม่อยากจะบอกพวกครอบครัวที่บ้านนะครับผมซึ่งครอบครัวที่บ้านของนางเอกเนี่ยก็คือจะมีแม่แล้วก็มีพี่ชายแล้วก็มีพ่อนะครับประมาณนี้เนาะซางจื้อของเราเนี่ยจะไปบอกพี่ชายนะครับผมว่าให้ไปแทนพ่อแม่หน่อยเพราะว่าด้วยความที่ว่าไม่อยากให้พ่อแม่รู้นั่นแหละนะฮะก็เลยจะไปขอร้องพี่ชายเนาะ <laughs> ดูหน้านางเอกครับก็คือนี่แหละมีแผนสูงนะครับก็คือจะบอกว่าความจริงเนี่ยนางเอกเรากับพี่ชายเนี่ยกัดกันตลอดนะครับผมมีเรื่องอะไรก็ทะเลาะกันตลอดนะครับซึ่งนี่นะครับผมด้วยความที่ว่าโดนเรียกผู้ปกครองนะก็เลยมาอ้อนพี่นะครับแต่ว่าสรุปนะครับผมพอเขาเข้าไปในห้องนะครับกับเจอผู้ชายคนนึงนั่งสูบบุหรี่อยู่นะครับ นางเอกของเราก็งงนะครับผมว่าคือใครเนาะซึ่งคนนั้นก็คือพระเอกของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งตอนที่ผมเห็นพระเอกในตอนแรกๆเนี่ยตอนแรกนะผมบอกเลยว่าโอ้โหน่าจะหวานไปไหน <laughs> ตามกระต่ายสตูนโชโจนะครับแต่ว่าพออ่านไปเรื่อยๆเนี่ยบอกเลยนะครับพระเอกของเรานี่เพิ่มความเท่ขึ้นเพิ่มความกวนโอยขึ้นเรื่อยๆทุก EP จริงๆนะครับ ซึ่งผมชอบมากนะครับยิ่งหลังๆนี่คือเท่มากนะฮะเรื่องนี้นั่นเป็นครั้งแรกของฉันที่ได้พบกับต้วนเจสเวไม่รู้ว่าเพราะกลิ่นของบุหรี่ในห้องที่ชวนให้สับสนหรือว่าเพราะในตาที่กำลังยิ้มอยู่ของเขานี่พี่ชายของฉันจริงๆเหรอ ผมบอกเลยนะครับผมว่านางเอกของเรากวนตีนมากนะครับพี่ไปทำศัลยกรรมมาเหรอ <laughs> นั่นแหละนะครับผมซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการพบกันครั้งแรกของนางเอกแล้วก็พระเอกของเรานั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดหน้าพี่ชายให้ดูหน่อยนะครับเพราะว่าพี่ชายของเราเนี่ยเป็นตัวหลักในอีกเรื่องหนึ่งนะครับนี่นะครับผมนี่คือพี่ชายนะครับ ซึ่ง character สไตล์ของนางเอกเราเนี่ยจะเป็นคนที่แบบโกโก้ใช่ไหมครับผมเนี่ยก็คือแบบเนี่ยกวนตีนโกโก้แล้วก็แบบบ้องบ้องอะนะครับผมตามสไตล์เด็กม.2 นะครับผมแต่ว่าพระเอกของเราเนี่ยจะเป็นสไตล์ที่ว่านางเอกของเราไปเรียกว่าพี่มาใช่ไหม พระเอกก็จำพี่ไม่ได้แล้วหรอเมื่อกี้ยังเรียกว่าพี่อยู่เลยนี่ <laughs> ก็คือจะเป็นสไตล์เขาแบบเป็นต๊อๆเป็นกวนๆเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าจะมีความนิ่งนะครับผมสุขุมอะไรประมาณนั้นนะครับสำหรับพระเอกเราเนาะซึ่งเนื้อเรื่องนะครับผมก็จะดำเนินต่อไปเรื่อยๆนะครับก็คือทั้งคู่เนี่ยก็คือทำความรู้จักกันเนาะแล้วเหมือนนางเอกของเราเนี่ยก็คือจะหน้าแดงกับพระเอกด้วยนะครับผม <laughs> กลับมาที่ประเด็นหลักเราดีกว่านะครับผมก็คือนางเอกของเราเนี่ยจะให้พี่ของนางเอกเนี่ยช่วยไปโรงเรียนแทนใช่ไหมครับผมแทนพ่อแม่เนาะ
แต่ด้วยความที่ว่านางเอกของเรานะครับน้องไปกวนตีนพี่ชายตัวเองนะครับผมทำให้นางเนี่ยไม่กล้าที่จะขอร้องพี่ตรงๆนะครับผมก็เลยไปขอร้องต้วนเจียเสวยแทนนะครับ
ทำให้พี่เนี่ยโกรธนะครับผมดู เยเปียกนะฮะซึ่งเนื้อเรื่องต่อจากนี้นะครับผมก็คือจะเป็นเนื้อเรื่องที่ประมาณว่านางเอกเนี่ยพาพี่ไปโรงเรียนนะครับผมแล้วก็ปลอมว่าคนนี้คือพี่ชายจริงๆนะครับผมแล้วก็วนเวียนกันอยู่ชีวิตขึ้นกับ2คนนี้เรื่องราวของความรักเนี่ยจะเกิดยังไงขึ้นต่อหรือว่าอะไรต่อเนี่ยก็ต้องลองติดตามดูกันเองแล้วกันนะครับผมสำหรับเรื่องนี้นะฮะบอกเลยนะครับว่าหลังๆนี่คือยิ่งสนุกขึ้นเรื่อยๆจริงๆนะครับผมมีความดราม่ามีความที่ว่าความห่างของอายุเนี่ยเข้ามาเป็นอุปสรรคนะครับผมทำให้นางเอกของเราเนี่ยต้องเสียใจนู่นนี่นั่นอะไรยังไงนะครับผมก็ลองไปติดตามดูกันเอาเองแล้วกันนะครับผมสำหรับเรื่องแอบรักให้เธอรู้นะครับบอกเลยว่าสนุกมากๆยิ่งลายเส้นข้างหลังๆนี่คือสวยสุดๆนะครับผมนางเอกของเราตอนโตนี่คือ very good เดี๋ยวผมจะเปิดหน้านางเอกให้ดูสักหนึ่งหน้าแล้วกันนะครับผมจะขออนุญาตเซ็นเซอร์พวกคำนะครับจะได้ไม่เป็นการ spoil เนาะนี่ครับผมคือนางเอกในตอนโต <laughs> โคตรน่ารักเลยนะครับผมชอบลายเส้นอย่างนี้มากเลยนะตอนแรกผมเฉยๆนะครับผมแต่ว่าพอดูไปเรื่อยๆเนี่ยเออว่ะลายเส้นโคตรสวยนะครับโอเคมาดูกันที่อีกเรื่องนึงเลยดีกว่านะครับผมอีกเรื่องนึงนะครับนั่นก็คือเรื่องวันนี้วันไหนยังไงก็เธอนะครับผมไอ้เรื่องนี้เนี่ยนะครับผมจะเป็นเนื้อเรื่องของทางพี่ชายนะครับผมของนางเอกเนาะก็คือคุณ
ซางเหยียนนั่นเองนะครับ
ผมขอเกริ่นก่อนนะครับผมว่าณจุดๆนี้นะเนื้อเรื่องนะครับผมอยู่ในจักรวาลเดียวกันก็จริงนะครับแต่ว่าในส่วนของผู้วาดเนี่ยแล้วก็ผู้เขียนเนี่ยนะครับก็คือมันจะเป็นคนละคนกันนะโอเคเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผมอันนี้จะเป็นผู้เขียนเนี่ยจะเป็นจุ๋ยจื่อนะครับผม <laughs> อ่านถูกหรือเปล่าขออภัยด้วยนะครับผมจุ๋ยจื่อเป็นผู้เขียนนะครับแล้วก็ผู้เขียนบทเนี่ยก็จะคือจะเป็นกัวเสี่ยวนะครับแล้วก็ผู้ผลิตก็คือหลินเจ้าช่างเหมือนเดิมนะครับส่วนทางนี้นะครับผมผู้เขียนหลักเนี่ยจะเป็นคุณซีโร่แล้วนะครับผมก็คือจะเปลี่ยนคนเขียนนั่นเองนะครับผมเปลี่ยนคนวาดอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับมันก็เลยทำให้ลายเส้นเนี่ยไม่เหมือนเดิมนะครับผมก็เลยตอนแรกที่อ่านเนี่ยคืองงมากนะครับผมว่าคนนี้คือพี่ชายของนางเอกจริงหรอนะครับเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูนะว่าหน้ามันเปลี่ยนไปแค่ไหนนะครับ เห็นปะนะครับผมแต่ว่าขอบอกก่อนนะครับผมว่าเป็นคนเดียวกันนะครับเป็นโครงเนื้อเรื่องเดียวกันเนาะแล้วก็มีตัวละครจากในเรื่องแอบรักให้เธอรู้เนี่ยโผล่ขึ้นมาในเรื่องนี้ด้วยเยอะเหมือนกันนะครับผมซึ่งเรื่องนี้กับเรื่องนั้นเนี่ยจะมีความแตกต่างกันอยู่พอสมควรนะก็คือในเรื่องแอบรักให้เธอรู้เนี่ยผมแนะนำว่าให้อ่านเรื่องนั้นก่อนนะครับผมมันจะเป็นแนวแบบน่ารักใสๆนะครับผมแต่ว่าหลังๆเนี่ยจะมีความดราม่าใช่ไหมแต่ว่าเรื่องนี้นะครับผมจะเปิดมาด้วยความที่ว่าเป็นดราม่าก่อนนะครับผมแล้วค่อยเป็นเนื้อเรื่องแนวชีวิตประจำวันไปเรื่อยๆนะครับซึ่งเนื้อหาเนี่ยของเรื่องนี้นะครับผมขออนุญาตสรุปโดยย่อเลยแล้วกันนะฮะเพราะว่าเพื่อที่จะไม่เป็นการ spoil จนเกินไปนะครับเปิดเนื้อเรื่องมาเนี่ยมันจะเป็นประมาณว่า
เป็นเนื้อเรื่องเมื่อก่อนนะฮะที่เป็นช่วงที่พระเอกกับนางเอกเนี่ยอยู่ในสมัยมัธยมกันนะครับผมซึ่งนางเอกของเรามีชื่อว่าเวินอีฟานนะครับนี่นะครับผมคนนี้เลยนะฮะส่วนพระเอกของเราก็คือพี่ของนางเอกภาคที่แล้วนะครับก็คือชื่อว่าซางเหยียนนั่นเองนะครับ ซึ่งในระหว่าง2คนนี้เนี่ยนะครับเปิดเรื่องมาเนี่ยมันจะเป็นเนื้อเรื่องประมาณว่าทั้งคู่เนี่ยกำลังแยกทางกันนะครับคือตอนนี้มันจะยังไม่บอกนะครับผมว่าณตอนที่แสดงเนี่ยมันจะเป็นแฟนกันหรือว่าเป็นอะไรกันนะครับแต่ว่าเราจะได้เห็นทั้งคู่เนี่ยบอกลากันนะครับโดยที่นางเอกของเรานะครับผมก็คือไล่ซางเหยียนไม่หยุดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฉันไม่ชอบที่นายต้องมาหาฉันอยู่ตลอดเวลาแค่ออกมาเจอกันมันก็หงุดหงิดมากแล้วหวังว่านายจะไม่มาเจอฉันอีกนะอะไรสไตล์นี้นะครับผมซึ่งพระเอกเราก็หน้าชาไปเลยนะครับผมทำได้เพียงตอบแค่คำว่าสบายใจได้ฉันจะไม่มาเจอกับเธออีกแล้ว แล้วก็ เดินจากกันไปนะครับ ซึ่งผมขอบอกก่อนนะครับผมว่าเรื่องราวตอนนี้นะครับเป็นเรื่องราวเมื่อ6ปีที่แล้วนะครับหรือว่าก็คือตอนที่พระเอกกับนางเอกเนี่ยอยู่ในช่วงวัยมัธยมกันนั่นเองนะครับซึ่งไอเนื้อเรื่องที่ดำเนินเนื้อเรื่องในภาคนี้นะครับมันจะเป็นเนื้อเรื่องที่อยู่ในช่วงวัยทำงานแล้วของทั้งคู่เลยนะครับซึ่งเนื้อเรื่องเนี่ยจะเปิดมาด้วยนางเอกของเรานะครับตามสไตล์การ์ตูนโชโจนะจะเริ่มจากนางเอกนะครับ นางเอกของเราเนี่ยมีเพื่อนคนหนึ่งนะครับผมซึ่งเพื่อนคนนั้นเนี่ยก็ได้ชวนนางเอกเนี่ยออกไปดื่มเหล้านะครับขอบอกก่อนนะครับผมว่านางเอกตอนนี้นะครับผมอยู่ในอาชีพเกี่ยวกับพวกนักข่าวนะครับซึ่งเพื่อนของนางเอกเนี่ยชวนนางเอกไปกินเหล้าใช่ไหมที่ร้านแห่งหนึ่งนะครับผมในย่านนี้นะครับ นี่คือหน้าตาของเพื่อนนางเอกนะครับซึ่งเพื่อนนางเอกเนี่ยมีจุดประสงค์เพียงจุดประสงค์เดียวเลยครับที่มาเที่ยวร้านเหล้านะครับนั่นก็คือการมาหาผู้ชายนั่นเองนะครับผม <laughs> อะไรประมาณนั้นนะฮะโดยที่มีข่าวลือมานะครับผมว่าเจ้าของบาร์แห่งนี้เนี่ยล่ำลือกันว่าเป็นตัวท็อปแห่งย่านนี้เลยก็ว่าได้นะครับ เมื่อเห็นเป็นแบบนี้นะครับผมเพื่อนนางเอกก็เลยไม่ไหวแล้วเข้าเลยแล้วกันนะครับ ซึ่งพอเข้ามาในร้านนะครับผมร้านค่อนข้างที่จะดูดีเลยเนาะเพื่อนนางเอกเนี่ยก็คือรีบหาเลยครับผมไม่เห็นมีใครหล่อเลย <laughs> จนกระทั่งไปเจอกับคนคนหนึ่งนะก็คือนี่ครับผมซางเหยียนนั่นเองนะครับ ตัวท็อปแห่งย่านนี้ก็คือซางเหยียนนั่นเอง ประมาณนี้นะครับผมทำให้นางเอกของเราเนี่ยถึงกับตกใจเลยนะครับผมว่าทำไมซางเหยียนมาอยู่ที่นี่นะครับแล้วก็นึกถึงภาพวันเก่าๆนะครับผมที่นางเนี่ยได้ทิ้งพระเอกไปนะครับซึ่งเมื่อทั้งคู่นะครับผมหันมาสบตากันเท่านั้นแหละนะครับทั้งคู่ก็เหมือนแบบตกใจซึ่งกันและกันเนาะแต่นางเอกเนี่ยยังไม่แน่ใจนะครับผมว่าพระเอกเนี่ยสามารถจำเธอได้หรือเปล่านะครับจนกระทั่งนี่ครับผมเหล้านะครับผมได้หกใส่ตัวนางเอกนะครับทำให้นางเอกเนี่ยได้ต้องไปเปลี่ยนชุดนะครับผมต้องไปเช็ดชุดในห้องน้ำนะครับแต่ทันทีที่ออกมานะครับผมนางเอกกลับเจอพ่อหนุ่มชื่อว่าซางเหยียนนี่สูบบุหรี่เพราะกระถอดแจ็คเก็ตออกรออยู่ข้างหน้าห้องน้ำนะครับใช่ครับผมนางเอกของเราก็เลยคิดว่าเขาเนี่ยจำฉันได้หรือเปล่านะเขาจำฉันได้แหละอะไรประมาณนั้นนะครับผมเพราะว่าซางเหยียนเนี่ยให้ชุดกับนางเอกมานะครับ แต่ว่าพอพระเอกของเราเนี่ยแนะนำตัวเท่านั้นแหละผมเนี่ยนามสกุลซางนะครับก็คือนางเอกเนี่ยก็เลยคิดว่าเนี่ยแนะนำตัวเองสงสัยแบบนี้คือจำไม่ได้แหละนะครับนางเอกก็เลยแบบโล่งใจไปเปาะหนึ่งนะครับผมแล้วก็เนี่ยถามว่ามีธุระอะไรหรือเปล่าคะนู่นนี่นั่นนะครับพระเอกก็บอกว่าเนี่ยไม่มีอะไรนะครับผมแค่จะชดใช้ค่าเสียหายให้อะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งเนื้อเรื่องตรงนี้นะครับผมสังเกตดีๆเลยนะว่าเนื้อเรื่องเรื่องนี้กับเรื่องที่แล้วนะครับผมจะมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยเนาะซึ่งเนื้อเรื่องของเรื่องนี้เนี่ยจะมีความที่ว่าเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับผมจะดูเป็นแนวแบบวัยทำงานทั้งคู่จะดูแบบมีความสุขุมมีความเรียบร้อยของทั้งคู่นะครับผมซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยผมชอบเรื่องนี้เนี่ยมากกว่าเรื่องนั้นนิดนึงนะครับผมแต่ว่าเรื่องนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่สนุกนะเรื่องนั้นเนี่ยมันสนุกเพราะว่าผมได้เห็นการเจริญเติบโตของนางเอกนะครับผม <laughs> ใช้คำนี้ได้ปะวะ <laughs> หมายถึงว่าแบบนางเอกของเราเนี่ยมีนิสัยที่โตขึ้นมีหน้าตาที่โตขึ้นแล้วก็มีความคิดที่โตขึ้นนะครับผมก็เลยมองว่าเรื่องนั้นเนี่ยมีความน่าสนใจมากนะครับผมยิ่งซีซั่น2นี่คือบอกเลยสนุกมากนะครับมาต่อกันที่เรื่องนี้ต่อนะครับซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยเอาจริงๆนะครับผมไม่รู้นะตอนแรกนะครับผมว่าพระเอกเนี่ยจำนางเอกได้หรือเปล่าแต่ว่าพอผ่านไปเรื่อยๆเท่านั้นแหละนะครับผมคุณจะรู้เองนะครับผมว่าพระเอกจำนางเอกได้หรือเปล่านะครับแล้วก็จะเกิดเรื่องอะไรต่อจากนี้เนี่ยก็ต้องลองไปติดตามกันดูเอาเองแล้วกันนะครับแต่บอกเลยว่าสนุกมากครับผมเรื่องนี้จะมีความโตกว่าเรื่องนั้นเยอะนะครับใครที่ชอบอ่านการ์ตูนแนวแบบโตๆหน่อยหรือว่าแบบมีเหตุผลหรือว่าไม่ได้สดใสขนาดนั้นนะครับผมก็ลองอ่านเรื่องนี้ดูนะครับแต่ว่าใครที่ชอบอ่านการ์ตูนแนวแบบผ่อนคลายคลายเครียดเนี่ยก็ลองไปอ่านเรื่องแอบรักให้เธอรู้ดูนะครับผมแต่ว่าโดยรวมเนี่ยผมว่า2เรื่องนี้น่าอ่านทั้งคู่เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นจักรวาลเดียวกันด้วยนะครับผมก็เลยมองว่าแนะนำให้อ่านทั้งคู่เลยนะครับแต่ว่าแนะนำให้อ่านเรื่องอีกเรื่องนึงก่อนเนาะเพราะว่าเรื่องนี้มันจะเป็นประมาณว่าทั้งคู่โตขึ้นแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเรื่อง2เรื่องนี้เนาะโดยส่วนตัวนะครับผมมองว่าเนื้อเรื่องของทั้ง2เรื่องเนี่ยน่าติดตามทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยคือภาพสวยมากนะครับทั้ง2เรื่องเลยนะวาดพระเอกนางเอกสวยหล่อหมดเลยทุกคนนะครับผมแนะนำเลยนะฮะใครที่อยากเสพลายเส้นหรือว่าอะไรเงี้ยลองติดตามดูนะครับแล้วก็มีนิยายด้วยนะครับผมมีเป็นฉบับนิยายเนาะก็ต้องลองไปหาซื้ออ่านเอากันนะครับแต่ว่านี่แหละใครที่ชอบอ่านการ์ตูนแบบผมเนี่ยก็จัดไปครับลองอ่านมังงะดูอันนี้นะครับสนุกมากนะฮะโอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีประมาณนี้เนาะจะมาแนะนำ2เรื่องที่ผมกำลังโคตรติดอยู่ในช่วงนี้เฉยๆนะครับผมสำหรับเรื่องแอบรักให้เธอรู้นะครับผมกับเรื่องวันนี้วันไหนยังไงก็เธอนะครับผมแนะนำเลยนะฮะ2เรื่องนี้ไปอ่านเถอะครับ <laughs> สนุกมากๆจริงๆนะฮะแล้วก็
ใครที่สนใจจะอ่านนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้ description นี้นะครับผมสามารถเข้าไปอ่านกันได้เลยนะครับผม
ก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคไปแล้วครับขอบคุณมากที่รับชมนะครับบ๊ายบาย วู้